ร่วงไปสอง อ่า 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 โอ้เย่ โดนสอยล่วงไปครับ อย่าพี่แมน <laughs> พี่แมนกูล่วงแล้วพี่แมน ครับมากันต่อนะฮะ กระดาษสุดคลาสสิกที่เล่นตั้งแต่closed beta นะฮะ บอกเลย อย่างเบา เอ้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> ขอขึ้นหลังคาบ้านก่อนนะ หัวปีเหรอวัยรุ่นหัวปีเหรอ โอ้โหสองตัวเลยไม่ได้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  ร่วงไปสอง double kill อ้าว AFK เหรอ ยิงปลดยิงปลด โอ้ โอ้ จากไหนจากไหน Mastery เวล10แล้ว พี่มาแล้วน้อง อ่า โอ้เย่ โอ้ yes มาเจอมาซื้อกูกู โอ้โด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  เอาปืนชาวบ้านมาใช้กันนะฮะ อ้าวโอ้โหหลอนเลย โอเค อ่ะ มาแล้วแหละ โอ้ยโหลเอมโม โอ้ ไปจับไปจับ หลังคานี้มีลัก เฮ้อ โอเค เอาตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาตาตุ๊กตาโตตุ๊กตาเต รอดเฉย หลังคานั่นเหรอโอ้หลังคานี้ก็มีเหรอ โอ้ โอ้ เอามาไงนี่ อ๋อเห็นแล้ว ลอยมาตั้งหลายตัว เอาไปดิไปดิไปดิ โอ้โหเข้าหัวพอดี โอเค เอาละ มาซ้ายแล้ว แอบเหรอแอบเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บ มันล็อกกูเลย ตั้งไง อาตมาว่าแล้ว มันต้องมาตรงนี้ โดนสอยล่วงไปครับ โอ้โห พี่แมนพี่แมนยิงพี่แมน โอเค อ้อมนะฮะอ้อมจากดินสู่ดาว โอ้อ้อมไป3ตำบลนะฮะ ดูซิว่า ผลตอบรับเราจะเป็นไง เอาปืนหมอมาเล่น <laughs> เอ้ยโอ้ยปืนหมอดีจังเลยจ้ะ เพื่อน supply ไป เอ้ยมาไงจัตมา เออโอ้โห ยังไม่ไปยังไม่ไป โอ้โห เอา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 โอ้โหไอ้หนุ่มที่ราบสูง อย่าพี่แมน <laughs> พี่แมนกูล่วงแล้วพี่แมนอ้าวหลังคานั่นเหรอ โอ้โหโอ้โหแรงแท้อาจารย์ ไปครับไปครับ โอ้เย่